ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับจากร้าน เคเอสแทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ คลิปนี้ได้นำ เอฟ ซี มารีวิวอัปเดตรถบริเวณโซนหลังร้านนะครับอีกสักรอบหนึ่ง พอดีมีรถเข้าใหม่ ซึ่งเอามาจอดไว้ด้านหลังนี่หลายคัน นะครับก็เลยพามารีวิวอัปเดต หลังร้านอีกรอบหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ นะ ก็จริงๆแล้วจอดอยู่ตรงนี้ก็ไม่เยอะมากนะครับ น่าจะยี่สิบกว่าคันได้ นะครับเดี๋ยวพาอัปเดตนะซึ่งเป็นรถเข้าใหม่ นะทั้ง Ford ทั้งยันมาทั้งคูโบต้า นะครับเดี๋ยวพาชมไล่เรียงแล้วก็แจ้งราคาเป็นรายคันไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ เริ่มต้น เบาๆเลยครับคลิปนี้เริ่มต้นที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคลิปนี้รถไถนะครับ รถไถมือสองราคาเริ่มต้น เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ที่ร้านเคเอสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอหนองกี่นะครับติดถนนใหญ่เส้นสองสี่ไปมาสะดวกนะครับ จำหน่ายแทรกเตอร์มือสองหรือว่ารถไถมือสองนี่แหละ กับอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสองนะครับ สนใจก็แวะมาเยี่ยมชมเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับแจ้งเบอร์ไว้ก่อน ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับผมอ่ะเริ่มต้นที่ อ่าจริงๆมีคัน เก้าหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจะแนะนำนะเอาคันนี้ก่อน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับเป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ดี ที นะ อุปกรณ์ใบดันผันหลัง นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะรถใช้งานได้เครื่องเกียร์ไฮดรอลิก ปกตินะครับมาทดลองขับดูถูกใจค่อยคุยเรื่องซื้อขาย นะครับ อ่า เดี๋ยวเอาแถวหน้าก่อนนะครับ ขยับมาเป็น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ตัวนี้รถสภาพเดิมสีเดิมเครื่องเดิมไม่เคยแกะคลัตช์ยังไม่เคยตัดท่อนนะครับเล่มปีหกสาม เครื่องเดิมคลัตช์เดิมอ่ะดูหัวน็อตเลย ซูมดูใกล้ๆนะครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับเครื่องเดิมคลัตช์เดิมสีเดิม ยังใช้ได้ครับสี่เส้นนะดอกยังเหลือ อุปกรณ์หน้าหลังครับนะอุปกรณ์หน้าหลัง นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนแถมส่งฟรีสามร้อยโล สี่เก้าศูนย์สอง ขยับมาดู Ford กันบ้างนะครับนะ Ford นะตัวนี้เป็น ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับนะเป็น Ford ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด นะจะได้อุปกรณ์ใบดันผันหลังครับ ยางสภาพดีครับยางหน้าใช้ได้ยางหลังดอกเหลือเยอะอยู่ เดิมๆมาจากบ้านลูกค้าครับนะเป็นเสื้อลายนะครับเครื่องเป็นเสื้อลาย นะครับตัวนี้เป็น ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อ่าเครื่องเป็นเสื้อลาย นะฟอร์ดก็จะมี Ford ห้าพันหกสิบแปด ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด อ่าจะเป็นตัว ห้าพัน นะครับใบดันผานหลังนะครับ ก็แถมส่งฟรีสามร้อยโลทุกคันนะครับผมในราคาที่แจ้งส่งฟรีสามร้อยโลทุกคันอุปกรณ์ถ้ามีใบดันก็มีผานหลังแถมทุกคันยกเว้นคันไหนไม่มีใบดันอาจจะแจ้งว่ามีผานหลังแถมให้หนึ่งรายการนะครับอ่าคันไหนที่มีใบดันติดนี้ก็คือจะมีผานหลังแถมไปเลย ใบดันผานหลังส่งฟรีสามร้อยโลฟอร์ดห้าพันเจ็ดสิบเจ็ดคันนี้ขายอยู่ในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังส่งฟรีสามร้อยโล สนใจมาทดลองขับได้ครับอ่าท่อเขานี่ ได้ใจอยู่ครับนะสแตนเลสสวยๆเลย นะครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีมาทดลองขับดู ขยับมาที่ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู หกศูนย์สี่ศูนย์ หกสิบแรงคูโบต้า ปีห้าเจ็ดครับคันนี้เดิมๆทั้งคันเหมือนกัน นะครับสีเดิมเครื่องไม่เคยแกะคลัตช์ยังไม่เคยตัดอ่า ถ้าคันไหนไม่เคยตัดเราก็จะโชว์หัวน็อตอย่างนี้ครับ นะ เอฟ ซี ก็จะรู้ว่าอ๋อท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดจริงๆ ก็จะเป็นรถเดิมนะครับ รถเดิมๆส่วนใหญ่ก็จะชอบอย่างนั้นครับนี่ดูท้ายสะโพกซ้ายขวาเดิมไม่เคยแกะเลยครับซูมที่หัวน็อตให้ดู ฝาหายยังไม่เคยเปิดครับนะ อ่าคันนี้เดิมๆเดิมๆยางก็ เดิมๆยางเดิมสี่เส้นครับดอกสภาพยังเหลืออยู่ นะครับว่ากันไป อุปกรณ์หน้าหลัง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไป สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลังเครื่องเดิมคลัตช์เดิม ปั๊มเดิมไม่เคยแตะต้องอะไรนะครับอ่า หกสิบแรงคูโบต้าอีกตัวครับรถเดิมๆขายตามสภาพครับหกแสนเออสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลัง มาดูพระเอกของเราวันนี้ครับราคาเปิด เก้าหมื่นเก้าพัน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็คือตัวนี้ครับ เค อี สองศูนย์ ที ยันมานะครับยี่สิบแรงนะครับได้ตัวรถผ่านหลังครับมีตัวรถแต่ไม่มีใบดันนะครับราคานี้ อ่ามีเวทถ่วงหน้าให้ครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีใช้งานปกติขายตามสภาพ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน สนใจก็โทรมาคันไหน ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เอาไปไว้ไถสวนเล็กๆน้อยๆเอาหรือเอาไปเข้าร่องอ้อยก็ได้นะครับ นะไถพรวนดินปั่นโรตารี่ในร่องอ้อยทำรุ่นฝังปุ๋ยได้หมดเลยนะครับ เก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทครับส่งฟรีสามร้อยโลเช่นกันราคานี้นะครับ เอฟ ซี สนใจโทรมาครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับผม ขยับมาดู รถปรับสภาพกันบ้างครับที่ผ่านมาเป็นรถเดิมทุกทุกคันเลยเมื่อกี้ อันนี้จะเป็นรถปรับสภาพใหม่ของ เค เอส ครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เจ็ดสิบแรงคูโบต้าตัวนี้บิ้วใหม่ครับเช็ครั่วซึมไฟสีสันให้ใหม่เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้น อุปกรณ์ใบดันผันหลังครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับนะ ตอนนี้ใส่เป็นผาน เจ็ด ซี เอ็ม ที ผานก็สวยครับเดิมๆเลยตัวนี้ จัดเซตนี้ไว้ก่อนครับอยากได้บุกเบิกค่อยเปลี่ยนได้ เจ็ดสิบแรงคูโบต้า บิวใหม่สภาพสวยๆตามนี้เลย หน้าหลังเล่มทะเบียนแถมส่งได้ยางใหม่สี่เส้น เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเช็คระบบให้ทั้งคัน สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์สองชิ้นส่งฟรีสามร้อยโล ด้านในก็จะเป็น เอ็ม เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์ อีกคัน ตัวนี้รถสภาพเดิมนะครับนะ เจ็ดสิบแรงคูโบต้า ตัวนี้รถเดิมๆ สีเดิมเครื่องเดิมคลัตช์เดิมเหมือนกันคันนี้อ่ะ ดูครับเดิมๆ เพิ่งล้างทำความสะอาด สีเดิม เครื่องเดิมไม่เคยแกะครับ ยางดีสี่เส้นอยู่ครับ ดอกยังเหลือ นะครับ อ่า ใบดันผันหลัง ผานก็เป็นผานตราช้างโค้งเหลี่ยมครับ ตรงรุ่นเลย คันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หน้าหลัง เล่มทะเบียนแถมส่งครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เจ็ดสิบแรงคูโบต้า อ่า ตัวนี้จะเป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับ ดี ซี หกแปด จี ตัวนี้ติดจองไปแล้วขอบพระคุณอย่างสูงราคาเบาๆครับ แสน ต้นๆนะครับ สี่จุดเจ็ดห้า ครับกำลังเช็คอยู่นะ ก็เดี๋ยวเช็คเสร็จค่อยนำเสนอราคาแล้วกัน สี่จุดเจ็ดห้า นะครับ แอล สี่สิบ เอส พี หรือเปล่าคันนี้ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อ๋อ คันเอาไปตัดหญ้าแน่เลย อ่า คันเอาไปตัดหญ้าปี หกห้า นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถเดิมๆเดิมบางทุกจุดครับ เครื่องคัดท้ายเดิมหมด ชั่วโมงหลักร้อย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ลองมาชมดู สี่สิบ มีเป็นสิบครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ สามแสน ขึ้น สามแสน กว่า สี่แสน กว่าโดยประมาณ อ่า แถวหน้าผ่านไป ขยับเข้ามาแถวสองครับ ยันมาห้าสิบเอ็ดแรง อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที เก็บงานใหม่ยางใหม่สี่เส้นครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท โอ้ คันนี้สามหกโทษที <laughs> ถ้าถ้ายางหน้าเดิมจะเป็นสามสี่เก้าคันนี้ยางใหม่สี่เส้นครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เช็คให้เรียบร้อยแถมส่ง อันนี้สามสิบเก้าเดิมๆนะครับ ยางดีสี่เส้นครับ อี เอฟ สามเก้า ปีหกหนึ่ง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถเดิมทุกจุดเครื่องเดิมสีเดิม ร้อยแปดของเรายังอยู่นะครับ ร้อยแปด เอส พี่ใหญ่ของเรานะ รถเครื่องเดิม คลัตช์เดิม สีเดิม นะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถใหญ่ราคารถเล็กครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ใบดันผันหลังเล่มทะเบียนพร้อมครับ รถเครื่องเดิม คลัตช์เดิมไม่เคยแกะนะครับ สีเดิม นิวฮอลแลนด์ ที ซี สามสิบแปด อาร์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียน รถเกี่ยว สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เจ็ดสิบ จี ปีหกหนึ่ง เอ็ม หกสิบ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หน้าหลังปีห้าเจ็ด ขายตามสภาพนะครับ คันบิวก็คือบิวอย่างนี้ครับ คันบิว อันนี้ก็คือบิวครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เช็คใหม่ยางหน้าใหม่ยางหลังดอกเต็มดี นะครับ สภาพนี้ก็ อ่าสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเอาไปสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันนะได้เช็คใหม่ยางใหม่คู่หน้าครับยางหลังดอกเต็มดีห้าศูนย์หนึ่งแปดเช็คใหม่ยางใหม่ ปีอะไรเอ่ยหกศูนย์ เอาไปสี่แสนสามหมื่นเก้าพันบาทก็พออ่าสี่แสนสามหมื่นเก้าพันนะครับหน้าหลังเช็คใหม่ยางใหม่สี่เส้น ห้าศูนย์หนึ่งแปด ยันมาสี่เก้าครับ บิวใหม่แล้วนะได้ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิม สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะส่วนสี่ห้าก็ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เมสซี่ด้านใน สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ อ่ารถสามสี่ติดตัก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็สี่เจ็ดติดคีบ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทอ่าซูมไปหน่อยแล้วกัน สามหก หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับสามหก หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอาไปได้ไหมนี่ไปไม่ได้ เดี๋ยวต้องวนกลับมานี่อีกนิดนึงครับเอาให้หมดทุกคันคลิปนี้ เอาให้หมดทุกคัน เดินวนกลับมาด้านนี้นิดนึง อ่าย้อนกลับมาที่ New Holland ที ซี สี่สิบแปด อาร์ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ยางหน้าใหม่ยางหลังดอกเต็มดีรถเดิมๆ หน้าหลังเล่มทะเบียนแถมส่งครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง รถสวยเดิมครับเครื่องเดิมคลัตช์เดิมสีเดิม ท้ายเดิม สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลัง เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ อีกคัน อันนี้ปีอะไรเอ่ย อ่าโอ้ตัวหนังสือเรือนขออภัยจำปีไม่ได้จริงๆคันนี้ ยางหน้าใหม่ รถเดิมๆเก็บสีใบมีดให้ เอาไป สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทก่อน นะนี่รถคีบครับสายคีบอ้อยครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สามสี่ ดี ไอ สามสี่ ดี ไอ แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะที่ว่าแจ้งคลิปก่อนตามสภาพเอาไปครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าศูนย์ติดคีบครับห้าศูนย์หนึ่งแปดติดคีบ อ่า สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย New Holland แล้วกัน ที ที สี่ห้า รถสวยๆเดิมๆเล่มปีหกหนึ่งสีเดิมเครื่องคลัตช์ไม่เคยแกะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนส่งฟรีสามร้อยกิโลนะครับอ่าส่วนโซนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสอง แล้วก็มียางเปอร์เซ็นต์นะครับสนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งมือสองรถไถมือหนึ่งมือสองรถเกี่ยวรถขุด เทรลเลอร์รถเกี่ยวมีหมดนะครับแวะมาได้ที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะครับสำหรับคลิปนี้ เอฟ ซี สนใจคันไหนเป็นพิเศษโทรมาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับราคาเริ่มต้น เก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคลิปนี้แจ้งไปแล้วนะครับพาชมทุกคันแล้วสนใจก็โทรมานะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมอย่างสูง ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ